ครับวันนี้มาพบกับ Ubon bantam farm นะครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำไก่แจ้สีเบญจรงค์นะครับ เบญจรงค์ก็จะมี5สีในตัวเดียวนะครับอันนี้เป็นตัวผู้นะครับ มาไล่ทีละสีเลยนะครับ ตรงสร้อยนะครับ ตัวนี้คือสร้อยนะครับ ส่วนสร้อยนี้ก็จะมี2สีนะครับจะเป็นตรงโคนนี้จะเป็นสีแดงนะครับทับทิมแดงนะครับแล้วก็ปลายขนอย่างนี้ครับ เป็นสีงาช้างนะครับ จะให้สวยก็คือ สัดส่วนสีแดง ทับทิมนี่70นะครับ ส่วนงาช้างนี่30นะครับก็จะสวยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ มาดูส่วนของระยะนะครับ ระยะก็จะเป็นสีทับทิมแดงนะครับ โคนระยะนะครับโคนขนปลายขนก็จะเป็นสีงาช้างนะครับอย่างนี้นะครับ ออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ส่วนปีกนะครับ ปีกก็จะมีสาบปีกตรงนี้นะครับ สาบปีกนี้จะเป็นสี น้ำตาลนะครับ สาบปีกสีน้ำตาลปลายใต้ปีกจะเป็นสีดำนะครับปีกชั้นในเป็นสีดำนะครับ หัวปีกนะครับก็จะมีสี เขียวปีกแมลงทับนะครับส่วนนี้ จะเป็นสีทับทิมแดงนะครับตรงหัวปีกส่วนข้างบนนะครับ อันนี้คือส่วน ปีกมาดูส่วนหางครับ ตัวนี้เครื่องคลุมหางนะครับตัวนี้เขาเรียกเครื่องคลุมหาง ก็จะเป็นสีเขียวปีกแมลงทับนะครับสวยงามนะครับ หางชัยนะครับหางชัยนี้เป็นเขียวปีกแมลงทับนะครับมี2เส้นนะครับหางชัย ส่วน หางพัดนะครับคือส่วนนี้นะครับหางพัดหางพัดนี่จะเป็นสีดำนะครับ นี่คือส่วนของหางพัดนะครับ ส่วนบัวหงายนะครับก็จะเป็นสีเขียวปีกแมลงทับอย่างนี้นะครับส่วนบัวหงายตรงนี้นะครับ ทีนี้ลำตัวนะครับ สีดำจะเป็นส่วนของลำตัวนะครับ ทั้งลำตัวนี้พื้นๆนะครับเป็นสีดำนะครับ ก็จะมี5สีในตัวเดียวนะครับคือสี ทับทิมแดงนะครับ สีงาช้างนะครับขาวงาช้าง สีดำนะครับตรงพื้นตัวสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีเขียวปีกแมลงทับนะครับตัวนี้ เดี๋ยว ไก่แจ้สีเบญจรงค์นี่ส่วนขาก็จะมีอยู่2ประเภทนะครับจะมีแข้งเขียวอย่างนี้นะครับ ของที่ฟาร์มนี้จะมีเฉพาะแข้งเขียวนะครับจะงอยปากสีเขียวนะครับ ครับ บางสายเขาก็จะมีแข้งเหลืองนะครับ แข้งเหลืองจะงอยปากเหลืองแต่ที่ฟาร์มมีเฉพาะสีแข้งเขียวนะครับ อันนี้คือภาพรวมๆนะครับของตัวผู้นะครับสีเบญจรงค์ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับลักษณะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวเมียมาให้ดูนะครับสีเบญจรงค์ นี่ก็เป็นไก่แจ้เบญจรงค์นะครับ ตัวเมียนะครับ ลักษณะสีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สีออกน้ำตาลนะครับ ขีบขอบนะครับ ตัวเมียจะมีสีเป็นขีบขอบ ขีบขอบเป็นสีเทานะครับ แข้งนะครับ สีเขียว นะครับ แข้งเขียวเหมือนกันนะครับ สายนี้จะเป็นแข้งเขียว อกจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ บางตัวก็จะเข้ม บางตัวก็จะสีอ่อนนะครับ แล้วแต่ตัวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลายนะครับ ลาย น่าจะลายไก่ป่านะครับ หางพัดตัวเมียก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่รวมๆของตัวเมียนะครับ สีเบญจรงค์
สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม